สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับ ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ให้การสนับสนุนโดยการชมคลิป แบบนั่งทานอาหารหรือว่ากินข้าวนะครับผมอืม หรือว่าคลิปอะไรต่างๆที่เอ่อ เอฟ ซี ให้การสนับสนุนก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมอืม อ่ะวันนี้ก็มีเมนูแค่อย่างเดียวเนาะ ก็เป็นปีกไก่ทอด พร้อมน้ำจิ้ม <laughs> ปีกไก่ทอดอืม มา วันนี้เรากินแบบประมาณนี้แหละทุกคนอืม ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมายแต่ขออนุญาตใช้มือเนาะ มีช้อนส้อมจริงแต่ว่ามัน บางทีมันต้องใช้มือ ว่าใช้ ช้อนกับส้อมมาแล้วมันมัน ตัดไม่ออกไง ก็ เข้าประเด็นกันเลยเนาะเข้าคุยกัน เอ่อ หลายๆเรื่องเนาะ อืม เอาช้อนมาแต่ใช้มือนะ อืม แต่ผมล้างมือแล้ว <coughs> ก็ตอนนี้ ช่อง เอ่อชั่วโมงก็ เหลืออีกประมาณ แปดเก้าร้อยเนาะ อืม จะครบสี่พันนะครับ ก็เช็คทุกวันเลย <laughs> ผมไป เห็นคลิป คลิปหนึ่งเนาะ เกี่ยวกับตลกเนี่ย ก็ เป็นคลิปตลกนี่แหละแต่ว่าวันนี้ก็ มีคนเข้าไปคอมเมนต์นะ แต่มันเป็นคลิปเก่าแล้วนานแล้ว ก็เป็นมุกตลกที่เขาเล่นๆกันอยู่นะ เกี่ยวกับร้องเพลงนี่แหละ อืม ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า ไม่ใช่ว่า มีคนเข้ามาคอมเมนต์ เขาไม่ได้ว่าได้ด่านะหมายความว่า เขียนคอมเมนต์ว่า ตลกอะ ร้องเพลง เพราะทุกคนเลยนะว่างี้อืม อืม ก็คือเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าตลก ร้องเพลงได้ทุกคน เพราะทุกคนหรือไม่ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ อืม เอาที่เอาเท่าที่ ผม ก็อยู่ในวงการนี้เนาะวงการตลกก็ รู้นั่นแหละใครร้องเพลง อะไรยังไงเงี้ย มันก็มีตลกที่ร้องเพลงไม่เป็นก็มี แต่ ที่ เอฟ ซี นะครับ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องนะฮะ ต่างๆ เห็นนะในคลิปในวิดีโอในอะไรก็แล้วแต่อืม ส่วนใหญ่ตลกจะร้องเพลงเพราะอะไรเงี้ย จริงๆตลกก็ร้องเพลงเพราะมันก็มีแต่คนร้องเพลงไม่เป็นก็มีครับ แต่ส่วนใหญ่ ตลกจะร้องเพลงเป็น เพราะไม่เพราะนั่นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่า ร้องเพลงเป็นเพราะอะไร เพราะ จะต้องเอาไปใช้ในมุก นะครับ เอาไปเล่นในมุกจะต้องร้องร้องได้ ต้องร้องได้ทุกเกือบทุกคนน่ะ อืม ได้ทักท่อนหนึ่งอะไรเงี้ยตลกส่วนมากจะร้องประมาณนี้แหละอย่าง เอ่อ ตลกที่ร้องเพลงได้เพราะจริงๆนะครับที่มี อาจแผ่นนู่นนี่นั่นอะไรก็ ก็มีอยู่นะครับ อย่างเช่น อาจารย์ศรีหนุ่มเชิญยิ้มเนี่ย อืม แกก็ร้องเพลงพิรักพิษณุโลก ท่านใดไม่เคยฟังลองเข้าไปฟังดูนะ ใน YouTube พี่โชสีเชิญยิ้มนี่ก็เป็นนักร้องเก่านะจริงๆแกเป็นนักร้องมาก่อนนะอืม แกนี่ไงเขาถึงร้องเพลง ถ้าจะเอ่ยมันเอ่ยไม่หมดเนาะเพราะว่ามันหลายคนนะครับที่ร้องเพลง อืมดีๆร้องเพลงเพราะร้องเพลงเป็นอะไรเงี้ย ผมก็ยังพยายามนึกอยู่ตลก หลายๆคนนะครับเมื่อก่อนนะครับที่ ร้องเพลง เพราะอะไรเงี้ย ก็ เอเชิญยิ้มเงี้ย อืม หรือว่าบางเอเงี้ย บางเอ จักกะบุ๋ม เนี่ยเพลงร้องเพลงเพราะ ติ๊ก ต้นติ๊กแกงข้าวปุ้นเนี่ยนะครับ เปียกล็อกข้าวปุ้น พี่จิ้มชวนชื่น พี่หลุย แต่ผมว่า ถ้าเอ่ยไม่หมดหรอกนะครับ แต่บางคน ไป บางคนมองว่าเออร้องเพลงเพราะแต่ว่าไม่ไม่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในด้านการในด้านการร้องเพลงในการทำเพลง อัดแผ่นหรือว่าทำเพลงขายเนาะ ซึ่ง เอ่อ คนดูหรือว่า เอฟ ซี หรือว่า เอ่อแฟนๆ ตลกเขาก็จะมองภาพ ไปในเรื่องของการแสดงตลกมากกว่า ในการร้องเพลงเนี่ย ให้การยอมรับในการเล่นตลกมากกว่านะครับ นี่ในในในส่วนตัวผมนะผมคิดว่าอย่างนั้น อย่างผมเนี่ยผมก็ร้องเพลงเป็นอืม ตลกหลายๆคนก็ผ่านการเป็นนักร้องคาเฟ่ นักร้องร้านอาหาร นักร้องลูกทุ่ง ก็อยู่ในวงการตรงเนี้ย หรือไม่ก็อยู่ วงลิเกเงี้ยคณะลิเกนะครับ ตลกที่เล่นมุกร้องเพลงกันจริงจังนะ ก็มี เมื่อก่อนนะครับคณะ จุ๋มจิ๋มซุปเปอร์โจ๊ก หรือว่าคณะซุปเปอร์โจ๊กนั่นแหละ เขาจะเน้นเพลงแล้วก็ แล้วก็ร้องเพลงเป็นร้องเพลงเก่ง นะ ทุกๆคนเลยนะครับ สมัยก่อนก็มี พี่ พี่พลพันลาวเนาะพี่ศรีบานซุปเปอร์โจ๊ก พี่สุเทพศรีใส นะครับ หลายๆคนเนาะ เขาจะเน้นแบบเล่นไอ้นี้เลย เล่นมุกร้องเพลงเยอะ คณะซุปเปอร์โจ๊กเนี่ย ตลกแต่ละคณะก็จะเล่นต่างกันไปแล้วแหละ รูปแบบ อย่าง พี่น้อยโพงามนี่ก็ร้องเพลงเพราะ เจ๊อ่านเมียป่าต๊อกเนี่ย อืม อย่างที่บอกครับทุกคน ส่วนใหญ่จะร้องเพลงเป็น อืมเพราะไม่เพราะในอีกเรื่องหนึ่ง แต่แต่ต้องเป็นไว้ก่อนเพื่อเอามาเล่นในมุกนะมาใช้ในมุก บางคนร้องเพลงเนื้อ ได้เนื้อนะ เพื่อนผมเนี่ย ได้เนื้อแต่เพี้ยน หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มซังอ่ะ หนุ่มสี่ขา อืม ได้เนื้อทุกเพลงอ่ะ แต่ร้องเพลงเพี้ยน <laughs> แต่ก็ยังดีเนาะ ที่ยังร้องเพลงเป็น หรือว่าเขาเรียกว่าร้องเพลงไม่เป็น หมดพอดีละ ร้องเพลงไม่เป็น ร้องเพลงเพี้ยนนี่เขาเรียกร้องเพลงไม่เป็นใช่ไหม แต่ร้องเข้าจังหวะนะ <laughs> ตกลงร้องเป็นหรือไม่เป็นงง สรุปก็คือ ตลกหลายๆคนร้องเพลงเป็นนะครับ แล้วก็อีกหลายๆคนร้องเพลงเพราะ อืมร้องเพลงเป็น แล้วก็ร้องเพลงเพราะ แล้วก็อีกหลายคน ร้องเพลงไม่เป็นเลยนะครับ เล่นเป็นอย่างเดียว อืม พูดเป็นแสดงเป็นนะก็ ก็มีหลายคนนั่นแหละ แต่ไม่ถึงขั้นเยอะมาก เพราะเพราะว่า อาชีพตลกหรือว่าการแสดงตลกเนี่ย หลักๆเลยจะจะมีเพลง นะครับ ซึ่ง ก็อย่างที่บอกอะต้นฉบับก็ถ้าจะให้มองว่าเป็นต้นฉบับ ร้องเพลงก็คือตลกคณะซูเปอร์โจ๊ก ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย หาดู ไม่ค่อยมีหรอกที่ว่า พบกับตลกคณะนี้คณะนี้เราก็ขึ้นร้องเพลงอะไรไม่ไม่ค่อยมีนะครับแทบจะไม่มีเลยซ้ำไป พบกับตลกคณะ นี้อะไรเงี้ยขึ้นไปสวัสดีครับในนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าก็มีแต่ถ้าตลกคณะซูเปอร์โจ๊กสมัยก่อนพบกับตลกคณะซูเปอร์โจ๊ก เพลงต้องมาก่อนแหละอันดับแรก นะครับร้องเพลงเร็วเต้นเต้นอะไรเล่นมุกกัน นะครับ แล้วก็ตอนหลังๆมาก็ อ่ะก็มาคล้ายๆเหมือนอารมณ์คล้ายๆว่าเออ จะว่า เลียนแบบก็ก็พูดได้เนาะอืม ก็มันก็คล้ายๆกันเนี่ยพอหลังๆมาก็เริ่มตลกคณะนี้ผมร้องเพลงก่อนเลยให้ให้ให้ดึงแขกให้ให้ดึงคนดูเข้ามาร่วมสนุกก่อนร่วมอ่าอารมณ์มีอารมณ์ร่วมกับพวกเราเพื่อจะแสดงให้ ได้สนุกแล้วเมื่อแต่มันก็ต้องอยู่ที่งานด้วยนะอยู่ที่จังหวะว่า ความพร้อมหรืออะไรยังไงเวลาเขามีเยอะจำกัดไหมอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะร้องนั่นแหละอาจจะร้องครึ่งเพลง อืมอาจจะร้องไม่เต็มเพลงส่วนส่วนส่วนมากตลกจะร้องไม่เต็มเพลงนะครับ ร้องแค่ เอ่อ รอบเดียวแล้วก็เลิกหยุดแล้วก็สวัสดีแล้วก็เล่นแสดงต่อนะครับประมาณนี้แหละแต่ว่าตอนหลังๆมานี้ ก็มีที่ หลายๆทีมเนาะที่ว่าทำเป็นรูปแบบวาไรตี้เป็นเพลงก็มี นะครับแต่ของผมบอยซังจูเกอร์ยิ้มนะครับแล้วก็ทีมงานช้างซังเชิญยิ้มก็ยัง คงรูปแบบ ในการแสดงตลกไว้นะครับผมอืมอ่ะโอเค เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับเพราะว่า หมดเวลาเวลาหมดเพราะว่าข้าวหมด พอดีวันนี้กินไม่เยอะนะก็กินประมาณนี้แหละอืม ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดถูกใจนะครับ กดแชร์ กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ เอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ โชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ